สรุปว่าสองเด้งยังมีอยู่หรือไม่นั่นเองอ่าเดี๋ยวมาตอบตรงนี้ก่อน เนื่องจากหลายๆคนน่าจะอยากรู้นะ ดังนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเจาะลึกแบบทั้งหมดเลย อันดับแรกขอสรุปเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้สองเด้งแบบตัวใหม่ อี เอ็กซ์ ห้ากับหก ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่มาแล้ว เนื่องจากว่าอะไร เดี๋ยวผมให้คำตอบนะตรงนี้ไปเลยเนาะเอ่อหลักๆก่อนคลิปนี้หลักๆหลักๆก่อนนะ จะเป็นการหนึ่งมโนด้วย สอง เอาสถิติของเกมก่อนหน้านี้มา คือเอาจากประสบการณ์ที่ผมเคยเล่นเกมนี้มาบอกให้กันละกันว่ามีสิทธิ์สูงโอกาสเท่าไหร่ น่าจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ที่มันจะไม่ใช่สองเด้งเหมือนตอนต้นปี เช่นอ่ะยกตัวอย่างก่อนกลัวจะไม่เข้าใจนะครับ ก็คือในส่วนของต้นปีเนี่ยถ้าจำไม่ผิดตัวละครคุซันเนี่ยมันอยู่ในบัตรดำใช่ไหมอ่าคุซันอยู่ในบัตรดำเนาะและไอโบมันก็มาแทรกอ่าแล้วก็สุ่มไอโบแล้วคุณก็จะได้คุซันไปด้วย ก็แค่นั้นเองนั่นคือต้นปี แต่ทีนี้ไอ้กลางปีที่ผมลุ้นอยู่มาตั้งนานเนี่ยว่าแบบไม่สุ่มคิสรุแล้วอาจจะได้ห้า หก สองเด้งน่ะตอนแรกคิดว่าแบบนั้น แต่ตอนนี้ฝันสลายไปแล้วนั่นเองนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าสองเด้งคุณจะหายไป เพราะบางคนมีแชงบางคนไม่มี โอเคไหมนี่ยังไม่รวมกับเดือนหน้าตัวละครอาจจะเอาตัวละครอะไรมา rerun อีกก็ได้ อี เอ็กซ์ นะ อาจจะ rerun อีกก็ได้ครับ เพราะเกมมันเห็นแล้วว่า rerun แบบนี้น่าจะดีกว่า แล้วก็ตัวละคร legend เนี่ยเอามาแทรกในตู้แล้วก็สามารถแลกตรงนี้เอาก็ได้ นั่นเองนะครับ เกมเกมมันคิดแบบนี้ไปแล้วนะปัจจุบันนะนะ ดังนั้นอ่ะ legend เราเลยเห็นน้อยลงปีนี้ นั่นเองนะครับ แล้วก็สี่ดาวก็หายไปโอเค เดี๋ยวเรามาคุยต่อ แล้วทำไมถึงคิดว่าสองเด้งตัวใหม่นะ ไม่มีละ แต่สองเด้งตัวเก่ายังมีอยู่นะ ถ้าตัวเก่าออกมาอ่ะเช่นสมมุติก่อนเอ่อสมมุติว่าตู้นี้ออกถามว่าตัวอะไรจะเข้าใช่ไหม ถ้าจากที่ผมเข้าใจอาจจะเป็นคิดรอก็ได้ อาจจะนะ อาจจะนะ ก็คือสมมุติว่าตรงนี้เป็นคิดรอแล้วกัน แล้วถามว่าถ้าคิดรอมาเนี่ย สำหรับคนที่ไม่มีใช่ไหม คุณก็จะได้หลายเด้งไปด้วย ก็คือสุ่มจนบัตรดำไปเลย คุณก็จะได้อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่คนที่มีแล้วก็อาจจะซวยไปแบบผมเนี่ย ก็คือซวยหลายเด้งก็คืออด นั่นเอง อ่ะ ตอบให้ตรงนี้ก่อน เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลยว่า แล้วทำไมถึงคิดว่าไม่มีสองเด้งตัวใหม่ละ โอเค อันดับแรกเลย คุณเห็นวันที่ออกไหม ยี่สิบแปด อ่า ยี่สิบแปด นะ ยี่สิบแปด ย้ำที่ตรงนี้นะ แต่ว่าทีนี้ในส่วนของบัตรการ์ดตรงนี้มันดันไม่ มันไม่เท่ากันอะไอแต้มฤดูกาลอะ สามสิบเอ็ด วัน อันเนี้ยคือเป็นการ fix การันตี ถามผมนะ เนี่ยคือ fix การันตีว่า อี เอ็กซ์ มาเมื่อไหร่ ก็คืออีก สามสิบเอ็ด วันครับ เนี่ยคือตัวที่หก แล้วทีนี้ไอตัวที่หกกับบัตรดำอ่ะแม่งเสือกมาไม่เท่ากัน คุณเข้าใจยัง ยกเว้นแต่ว่าบัตรดำเลื่อน สาม วันอ่ะโอเค ถ้างั้นโอเคเลย แต่เชื่อว่าไม่เลื่อน ดังนั้นหมายความว่าบัตรดำอาจจะเป็นตัว rerun ก็ได้ หรืออาจจะเป็น legend ก็ได้ อ่า ส่วนที่เหลือเนี่ยคุณก็จะไปสุ่ม ตัว อี เอ็กซ์ ตัวที่หกก็คืออีก สามสิบเอ็ด วันครับ หลังจากนี้ที่ตัวมันกำลังจะมา อันเนี้ยคือกำหนดวัน อี เอ็กซ์ ตัวที่หกนะ นี่เกมกำหนดมาให้แล้วนะ อีก สามสิบเอ็ด วัน แต่อ้าวแล้วอย่างเงี้ยตัวที่ห้ามาเมื่อไหร่ หั่นครึ่ง เอาแบบไม่งงนะ เห็นตรงนี้สามสิบใช่ไหมเออ สิบถึงสิบห้า วัน แค่นั้นแหละง่ายๆเลยอ้าวเดี๋ยวงงอีกวันไหนก็วันที่สิบถึงสิบห้านี้ไงไม่มีอะไรเลยสิบถึงสิบห้านี้มันจะมาแล้วเห็นป่ะ ผมเลยบอกว่าสองเด้งอ่ะมันไม่มีละชัดเจนยังแต่บางคนอาจจะมองว่าเป็นเด้งก็ได้เช่นสมมติว่าไอ้บัตรดำเนี่ยมันเป็น legend อ่ะสมมติว่าเป็น legend ก็ได้หรือว่า EX ก็ตามช่างมันเถอะถ้า EX ก็ซวยไปถ้าสำหรับคนมีแล้วแต่คนไม่มีก็รอดตัวแต่ถ้ามันเป็น legend ล่ะเหมือนริวคุกิวกับ ฟูจิโทระอ่ะคุณก็จะสามารถแลกไปได้ด้วยบางคนอาจจะนับเป็นเด้งก็ได้บางคนจะไม่นับเด้งก็ได้ก็แล้วแต่แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยตัวละคร legend ผมไม่ได้สนใจ อยู่แล้วผมจะสนแต่ EX ดังนั้นสำหรับผมคือผมไม่นับ ถ้าถามผมนะผมอาจจะใช้เพชรที่มีเปิดแต่ EX เท่านั้นอย่างอื่นไม่เปิดเลย เพราะมันไม่คุ้มแล้วเดี๋ยวค่อยใช้ไอ้ที่เหลือเนี่ยไปสุ่มตอนต้นปีเอาก็ได้ ชัดเจนนะผมต่อที่ตรงนี้ก่อนนะครับโอเคอันนี้บอกว่าน่าจะเห็นภาพกันแต่ชัดเจนนะครับว่าสองเด้งอ่ะ ไม่น่ามีแล้วเอาจากที่ดูเพราะว่าเวลามันเหลื่อมล้ำครับมันเลยเป็นไปไม่ได้ส่วนตัวละครตัวที่ห้ามาเมื่อไหร่ผมให้เป็น late ไปแล้วกัน วันที่เจ็ดตอนนี้คือวันที่เจ็ดละตอนแรกคิดว่ามาวันที่สามเนาะแต่ว่าถ้ามาวันที่สามวันที่ผมอัดนะตอนนี้คือวันที่สามสิบเอ็ด เกมมันต้องประกาศแล้วว่ามันจะไลฟ์วันที่สาม ชัดป่ะวันคือเข้าสามอ่ะมันต้องประกาศไลฟ์วันที่สอง สามเข้าใช่ไหมแล้วปกติมันจะเว้นประมาณห้าวันครับดังนั้นเท่ากับว่าไม่เกิน สองสาม วันนี้ เดี๋ยวเกมมันจะประกาศไลฟ์ละพอไลฟ์มันจะไปจบวันที่หก ตัวเข้าวันที่เจ็ดมาแทเซโต อันนี้คือ late นะและและ rate สุดท้ายเลยก็คือว่าประกาศวันที่เจ็ดอันนี้ rate สุดท้ายแล้วนะแต่ตัวละครจะเข้าประมาณช่วงกลางเดือนอาจจะแบบสิบสองถึงสิบห้า rate มันจะอยู่ที่ประมาณนี้นะก็คือเจ็ดถึงสิบห้านี้ตัวละคร EX ใหม่กำลังที่จะเข้ามาแล้วนะครับย้ำดีๆนะสำหรับบางคนที่ไม่ทราบก็คือบางคนยังเข้าใจผิดอยู่เลยว่าคิสรุคือตัวสุดท้ายไม่ใช่ หนึ่งปีมีหกตัวคิสรุคือตัวที่สี่อีกสองตัวกำลังจะมาตัวที่ห้าคือเจ็ดถึงสิบห้านี้อีกตัวหนึ่งก็คือหลังจากแต้มตรงเนี้ยหมด แค่นั้นเลยหลังแต้มตรงนี้หมดเพราะปกติแล้วเนี่ยไอ้บัตรดำกับแต้มตรงเนี้ยมันหมดพร้อมกันแต่รอบเนี้ยแม่งเสือกเลยเข้าใจยังมันไม่เท่ากันเออผมเลยอันเนี้ยคือการ fix แล้วว่าตัวหกมันมันจะมาเนี่ยอีกสามสิบเอ็ดวันเนี่ยจะมาแล้วก็เท่ากับว่าใครมีเพชรเท่าผม สามพัน ตอนนี้โล่งคือ คือคือมันรอดอยู่แล้วนะเพราะว่า EX แต่ละตัวมันไม่เกิน สี่พัน อยู่ละเช่นอ่ะขอคุยเรื่องเพชรอีกนิดหน่อยแล้วกันก่อนจบคลิปก็คืออย่างเพชรตอนนี้ผมมีอยู่ สามพันหนึ่งร้อยอ่าปกติไม่เรียกปกติสิตอนผมทำตู้ธานาบตะผมบอกแล้วว่าเพชรน่าจะได้อยู่ที่ สามพัน แต่คุณเห็นไหมว่าตอนนี้เพิ่มมาร้อยหนึ่งเท่ากับว่าเกินและและนะนะยังไม่รวมกับเกมมันทำด่านตรงนี้เพิ่มมาอีกซึ่งรอบที่แล้วผมก็ยังไม่ได้เล่นรอบนี้ก็ยังไม่ได้เล่นครับเท่ากับว่าบวกมาอีกห้าสิบเพชรเลยเดี๋ยวทันทีก็คือมันมากกว่าตามปกติที่ผมคาดไว้ด้วยดังนั้นให้บวกไปเลยแบบไม่งงนะครับหนึ่ง พัน อันนี้ตอบกันแบบตามตรงนะ ถึงสิ้นเดือนเนี้ยบวกไปเลย หนึ่งพัน แต่จะไม่บวกกันก็ได้เพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่า อี เอ็กซ์ เข้าวันไหน เช่นสมมุติถ้า อี เอ็กซ์ เข้ากลางเดือน คุณจะได้อยู่ หกร้อย ถึง เจ็ดร้อย โดยเฉลี่ย ถ้าเข้ากลางเดือนนะ เอาว่าไม่งงแล้วกัน แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน ตรงนี้นะ ใครมีเท่าไหร่ไม่รู้อะบวกไป แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน แต่อย่าลืมว่าเดี๋ยวเดือนนี้จะมีตู้สิบ เข้ามาด้วยนะครับ คุณต้องเสียอีก สองร้อยห้าสิบ เพชร นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะสุ่มเนี่ยตามปกติตู้สิบมันจะอยู่สักแบบ สิบ วัน สิบห้า วัน มันจะมาช่วงๆตัวที่ห้านี่แหละ พอหลังมันมาคุณจะยังไม่สุ่มตู้สิบก็ได้ เอาเพชรที่เหลือเนี่ยไปสุ่มตัวห้าก่อนก็ได้ อันนี้คือคำแนะนำอะนะ สุ่มตัวห้าไปก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวที่เหลือค่อยดูอีกทีว่าจะสุ่มหรือไม่สุ่ม แค่นั้นเองนะ โอเค ผมว่าคลิปนี้น่าจะโอเคนะ เรื่องเพชร เรื่อง อี เอ็กซ์ อะไรต่างๆ ไทม์ไลน์กำลังใกล้มาแล้วเด้อ ดองเพชรกันให้ดี